สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่ตัว Violet นะคะ มาพร้อมกับเอฟเฟกต์แล้วก็ท่าวับที่โคตรอลังการงานสร้างนะคะ เราได้ทำการลงคลิป spoil ไปที่ช่องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ Violet คือตอนแรกอะ คิดว่าจะมาแพงนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยสกินอลังมากนะคะ โห สกินก็เข้าไทยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 29 นี้นะ ระยะเวลา 19 วัน คือแบบ ตึงเกิน แบบว่า อลังการงานสร้างราคา 1190 นะคะ 1,200 มีทอนแน่นอน ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำนะ ID สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID RoV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการดูสกิน Violet กันดีกว่านะคะ คลิปนี้ก็มาเป็นรีวิวกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อย้อนหลังเอานะ ขอแบบว่าใช้ระยะเวลาเก็บตังค์นะคะ เฮ้ย มันเป็นสกินระดับแบบ Dragon Regency นะคะ อ่ะ มันจะเป็นแบบสีชมพูอะไรประมาณนี้ แต่ของเซิร์ฟนอกนะคะ จะเป็น LNY 2024 นะ ของเซิร์ฟเวียดนามนะคะ ราคามิตรภาพนะคะทุกคน แนะนำว่าใครที่ชอบ Violet หรือ main Violet ก็คือรีบซื้อเลย แล้วเดือนนี้สกินมาใหม่แบบว่า เยอะมาก ไว้เมื่อวานมามีเวเลส เดี๋ยววันที่ 12 นะคะ มีบิจานเข้ามาอีก เฮ้ย ดูดิ สวยมาก โอ้นี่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  มันก็จะ พุ่งเข้าไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูบิจานนะ เอ้ย นี่นี่อลังอยู่นะ เป็นแบบว่ามังกรเงินมังกรทอง ออกแนวแบบไม่รู้อธิบายยังไงนะคะ มังกรเงินมังกรทอง อุ้ยแต่ตอนนี้นะคะ ขาดแค่ 500 คูปองเองอะ เดี๋ยวไปเก็บตังค์ก่อนนะ เดี๋ยวซื้อแน่ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูนะว่าซื้อจริง ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นสามารถสำหรับใครที่งบน้อยนะ สามารถมาเปิดตรงนี้ได้นะคะ เปิดเพื่อ รับ1 ไอเทมต่อไปนี้นะ เปอร์เซ็นต์สกินถาวรนะคะจะอยู่ที่ 0.30 ซึ่งเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆ และคิดว่ากิจไงต้องสุ่มแน่นอนเลย ตรงนี้นะทุกคนคือแบบว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะ ถามว่าซื้อกี่กล่องจะออกนะ คือเราอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าซื้อ 500 คูปองเนี่ย จะออกไหมนะ แต่เรารู้สึกว่า มันเปลืองตังค์นะทุกคน มันก็เลยแบบ <laughs> มันก็แบบไปซื้อราคาเต็มดีกว่านะ นี่ เฮ้ย 100 กล่องก็ 500 คูปองแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูสักกล่องหนึ่งนะคะ เป็นแบบว่าสกิดนิดนึง เอ้ย ถ้ากล่องเดียวนี่ออกนะ เดี๋ยวจะเต้นให้ดูเลย เอ้ย เกือบได้เต้นแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ มันไม่ออกหรอกทุกคน เราพูดอย่างนั้นแหละ จากราคาเต็มนะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 2,000 คูปองลดเหลือ 1,190 คูปองก็คือ คุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มมาก คุ้มที่สุดนะคะ คุ้มเกินแบบดีอะ ชอบมาก อ่ะ นี่สินะ Violet เนี่ย คือแบบว่าจัดเต็มอยู่นะ มีรูปโปรไฟล์ มีอะไรอย่างงี้ ลองดูต้องปรับแต่งนะคะ โห เสียดายไม่มีแบบว่า ป้ายประกาศปุ่ม skill อะไรประมาณนี้นะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ กับแจ้งข่าวสารกิจกรรมใหม่เข้าใช้กันเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะทุกคน 12 นี้เดี๋ยวบิจานมาอีกนะคะ ตามๆกันมาติดๆเลย แล้วสกินเข้าเดือนนี้เยอะมากๆ กำคูปองคุณไว้ให้ดีนะ วันนี้นะคะ แอบกระซิบว่า RV มีแจกคูปองฟรีด้วยนะ ไว้เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ